เมื่อในเมื่อสันวันดี เฮ็ดห้องน้ำสิบห้าห้อง ห้องน้ำวัดบูรพาพิทยารามบ้านทลาดตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ออกมาซอยกันเต็มวัดเลย เตรียมงานฉลองอุโบสถ อุโบสถวัดบูรพาวิทยารามล่ะ วันที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดกุมภาพันธ์ปีหกแปดนี่แหละสิฮอด โบสถ์หลังเฉียวๆนะ บันไดมาแล้วบันไดมาแล้ว ที่มั่งออก มั่งสังกะสีแล้วก็มั่ง นี่แหละกุฏิหลังนี่แหละ ขึ้นไปนั่งทั้งนี้บันนี้พระยกุลี นั่งสมาธิที่นี่
เออยกมาให้นี่ละ ร้อนมือกันมันสิแล้วจังหวัด อันนี้ก็ยังไม่ไว้ใช้ก็จะเอาไปเอามันนึ่งก็มาหา
หืม
ต้นไม้ก่อน
เอา
เยี่ยมไปเลยของห่างของ
เอ้ย ไม่ตกไม่ตกเสียโอ้ยเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เสียดายเด้อบ่นี่แม่
ปูมันบ่เอาดอก ยกออกได้เอา
เออโอ้ย
ปูมันบ่เอาแล้ว ไปไปไปว่าเสียวไปไว้หน้าอยู่
มันเก่าแล้วของหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เรามาเขาเจ้าใหญ่หน้าใหญ่หลังอยู่
ง่ายมีรัก
เออทุบผมมันแล้ว
มันต้องทุบดอกกันไม่นี้ละ โอ้ย เวลาสุดแท้สุดแท้เรื่อง
แดงแดงแรกเลย
แดงแท้ได้ใช่ ฮะ ฮะ
ว่าไงควร
ยังเกียร์กับเจ้าไหม
โอ้บอกใจโอ้ยผีบ้าเนาะ
เพิ่นไป เพิ่นเข้าไปบ้านอยู่
บ้าบ่ได้เลยก็ผีบ้า
เติมพลังไปเติมพลัง
บ้ายังทางอยู่ ว่าท่านน่ะกันว่าว่าพี่บ้าเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก ว่าพี่บ้า
เว้ย เขามาเฮ็ดนี่ละ มันบดโอ้มันหลายโพดพอ
มันหลายคนเขาดิโลเนาะ
ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิไปอ้อยไฟ ฮะ เออ ได้ ผู้ใดอ้อยก็ได้บ่แม่นไม่ใช่แปรก็ได้ นี่แหล้วทางมองมองมันสิ
ท่านก็แพ้
มองมันสิแล้ว
ผมไม่
พูดแล้วพิงไปรอเฮียนไม่ใช่ดำบน แม่มันนี่ ไปกาแล้ว
เอา ปกติคือเผาตอนบ่ายไปคือเผาตอนเช้าอะ
มันเฝ้า
มันมีมันมีหลาย มันมีหลายอย่าง
วัดอะไรไม่อาจารย์วัดอยู่ว่างพระราชการรัชกาลที่ห้า
<laughs> เออ
นัดสามโมงนัดเที่ยงนัดบ่ายนัดค่ำ
เฮ้ย
มันหลายหลาย
มันหลาย
หาเว้าเนาะ
มัน
บัดนี้ซุ่มทะเลาะคิ้วกัน
ศาลาพักศพเป็นสิบบุญแล้ว
จออยู่เนาะ
ไปวันนี้ พอพอนี่เนี่ยปุ๊บ พาอยู่นี่หันเมียนของเลยวันนี้
อืม เออ
เมียนนี่แล้วแล้วจัดไม่อีกวันนี้
จัดมาอีก
อันเก่าละ
บัดนี้ พระเลขาหมุงสลับเงินนั่นเจ้าออกแล้วเจ้าก็จะไปจ่ายอย่างเดียว
ปานเคาน์เตอร์เซเว่นพุ่นแล้ว
แม่นครับ
หมดผมไปได้ได้ขี้กระเซ้าเด้ขี้กระเซ้าขวบน้ำไป
เออ อืม
เห็นไปเผาอัน อันที่เคยดอก
อืม
ป่าสวายกันพูดพูดว่าเป็นพ่อแป้นนั่นแหละ รอบสุดท้ายดิ
ฮะ เอาอันเก่านั่นล่ะพอ
เอารถเสียดาย
เขาเจ้าก็สิบ่เอาอันเก่าบ่ฮะ เขาเจ้าแจว่าสิเอาอันนี้เด้
ไว้กันว่าบ่เอาทุบเราเด้นี่ค่อยแกะเอาเด้
มันขายมันน่ะมันสองพันพุ่นเด้สองพันกว่าบาทพุ่นเด้
ว่าเท่าเลยเก็บรถของผมเองนะ โอ้ เออหาเพิ่นเอาเป็นรูปครบเล็กแต่ว่าประตูตัวนี้ก็ได้เก่าเก่า
อืม แล้วแต่พอสร้างสิว่า
ได้เปลี่ยนเอาสายดินไปไว้ยัง สั่นแห้งจะเอาตัวนี้ไว้วัด
โอ้
ของใหม่เนาะ
ของไม่บ่ สิปาดดิพ่อ สิเป่ามัน เป่ามันบ่
ตัดเอาเลยตัดเอาไปว่ามันบ่เจ็บหรอก
โอ้ บ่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 เอาหัวหมูมันบ่
ว่า
เจ้
อันตรายดูนี่ครับพวกพวก้พวกตาเล็กเส้น
โอ เออ
ตัดเล็กเส้นเล็กเส้นเรา
เออ
เป่าเอาดิเออ
อืมเงี้ยนยกไงเลยกุดอัน ส่งครัว โอ้ทิมลงมาเลย เฮ้ยจ้ายกใส่เลยนี่ตัวนี้ ใส่ไฟเลยนี่
ใส่อยู่
เออ
ว่าน้อยๆเอาไว้อยู่
เอาไว้ตาคายเกี่ยว
โอ้ลามันใส่ของไปนี่
โอ้ยใส่ได้จังไหนมันเป็น
บ่เอามาเผาแล้วมันเห็ดไหมเห็ดไหม
ไหน
เชื่อมไหม ปาด โย่แท้ใช่ไหม
ตัวคนสวยยังไงได้เนี่ย
ฮะ
ตัวคนสวย
สวยปะนี่ล่ะ
แล้ว ว่าหันบ่แดด ใส่สีเขียวค่ะ
ฮะ
อาจารย์อันนั้นอาจารย์อาจารย์ยังบอก
ยังยัง
โค้งแม่จ้ะนี่
โค้งยัง
ไม่มัน
ที่
โค้งนี่ดิ
โอ้
อาจารย์ท่านเลยนี่ เก็บไว้ในกระนั่งท่านเลยแต่ที่ยัง
หลายเงินบ่ หลายหลายหลายเดี๋ยวจะเดี๋ยวมาให้ ฮะโอ้ซ่อนนี่แม่ ฮะ
แค่ไปส่งกาแฟให้มูกินแค่กาแฟใส่น้ำร้อนหรอกมา เลยใส่จอดจอดเลย
เพลงได้บ่เนี่ย
พอมีแนวคนนั่นแหละวันนี้
คนบ่สร้างซั่นน่ะ
เป็นเข้าไปส่งเรามาหาหนึ่งเขากองไฟ
คนบ่จริงจังจริงใจเว้ย
แกนอยู่อันว่าจริงใจเนี่ยนะว่า
บ่ตั้งใจเฮ็ด
ก็ไปนี้ไปส่งกาแฟ
อันนั้นแค่กาแฟใส่น้ำร้อนมาใส่จอดจอดมาเนี่ยมา
ท่านประแดก
มีแต่กับบ่ค่ะ
จากเลยคนเว้ามื้อเช้า
ใส่แต่พลาสติกเป็น
โอเค
แม่นค่ะล่างแม่ล่างไปน้ำกันดู
โอ้สาธุ
แยกตัว
อ่าซั่นนี่แม่นเนาะ
นี่เจ้าก็ใส่ประตูประตูประชาประตู ล่างแม่นอยู่
ทายจ่อๆนะ
ใช่ไปลง YouTube เอาไปว่างไว้นั่นยายไปว่างไว้หันละยาย
ไข่ไก่บ่สวย
อ้าวสวยคือเก่าล่ะคนสวยอยู่แล้ว
ไข่ไก่บ่สวย
นะ เมียน ถ้วยซ้ำน้ำบักก่อนของเก่า
พวกนี้ตั้งแต่
ในวัด เอามันมันมันออกอยู่ดีเนาะคุณแม่เนาะ
ตั้งแต่โดนๆพุ่น
แต่พยาบาลคนแรกของบ้านสลาดเป็นเนาะ
ไหม ไหมได้บุ ล่างดูมันออกบ่ ล่างบ่ได้คือเอา
คัน คันออก
ออก
คันบ่ออกเฮากันบ่ต้องเอาเข้าน้ำหมู่นะแม่ มันบ่หายเพิ่นไหม
เนี่ย ว่ามันงามมันไปอยู่ทางใดบุ
อืม
อันไหนมันบ่งามมันก็บ่เอาแล้ว
แม่น
บ่อืดดอกสวยวัด บ่อืดดอกสวยวัด
แม่นบ่อืดดอก
เอาต้นไม้สีไทยอ่ะ
กำลังหั่นงาหั่นหยังมัน
โอ้ห่านงามาลงเตือ
กำลังพัฒนาอย่างใหญ่หลวง
วันนี้เผาทานไว้แต่ดังเฮาสิบัดนี้
แม่นพระเจ้าแก้ไปไปเตาแล้ว
เผาใส่ละ
จักของผู้ใดบุ ฮะ เตา
พ่วงบ่บาดนี้ไปตะเบิดคนบ่หมอลำ
โอ้ยเบิดแล้วเนาะให้มันเต็มนี่รถมันยันแต่มันบ่เต็มมันละ
ห่วยบ่แน่เด้
มันกว้างให้ไปเบิ่งอันวัดหน้าบักเฟียงแน่ว่างันอันสาวน้อยไปไหม ซองกำปั้นเนี่ยเนาะ
แคบแคบมันบ่
โอ้ยแคบ จนพระอาจารย์บ่กล้าย่างเนาะ ไปเบิ่งอะนะ ไปเอาตัว พญาคอนเนี่ยไปเอารถ เอามาสองห่อรถพอ
จะพาดใหญ่ดอกไปเอามาเลย
เดี๋ยวแม่หยาดเราจะเป็นเจ้าภาพดอกหนึ่ง
จะพาดใหญ่เหรอ
นะ ใช่ทำวัดบ่
สบายโพดแท้ที่
มันก็เท่คือกัน แต่มันเป็นแต่หกเติมกันบ่ มันเป็นแต่หกบ่ ฮะนั่งได้อยู่ เอาไปล่องเบิง ฮะ กราบบ่ได้แล้ว นั่งสมาธิดีโพด เอาไปนั่งสมาธิ ผมเอาไปเด้อยู่กุฏิผมเอาไปเด้ แม่นมันได้เชียง อืม เออโจกแก้วอยู่ทางใดคุ้มใดเนี่ย
มาแต่ปีแรก มาแต่ปีแรกเขาจะเขาแพ้เขาจะว่าได้เขาเนาะ
ปีใด
นี่ล่ะ
โอ้
แพ้เขาได้ไปกินน้ำยางมาได้เขา
แม่เงี้ยทัศนีไปเฮ็ดหยังคุมื้อคุเว้นนี่
หลายอย่างเจ้าค่ะ
บ่ได้ได้ไปให้ไปหน้าไปหยังสิบ่
ไปเทละข้าว
เออ
เทละข้าวกับมา
เออ
จักตอกแน่ซอยถือแน่แหละพระอาจารย์เอ้ย
เด้อ๋อ
เดี๋ยวนี้ตอกก็เต็มอยู่ถือก็เต็มอยู่
ตอกอัตากปลา
ตอกจักไว้ค่ะตากปลา
อืม
ย่านเลยก็คือเผาคนเลย
ฮะ
แต่ย่านคือเผาคนเลย
นี่แต่ย่านเฮ็ดหยังล่ะ
ย่านมันนักไฟดูดู
อินเดียเขาเผาแม่บ่ได้ พ่อหมักหมักเทลงน้ำพ่อหมักหมัก
อยู่อินเดีย
อินเดียแม่พระอาจารย์
อินเดีย แม่น
ที่มันปานนั้นว่าศาสนาพุทธก่อเกิดอยู่หั่น
เอาตัว ศาสนาพุทธซั่นตัวมันถูกต้อง
โอ้ยก็ยังไม่
เอาพิจารณาศาสนาพุทธเขาให้พิจารณาความเป็นจริงนี่แหละเห็นความเป็นจริงเนาะ ร่างกายมันบ่เที่ยงบ่แท้บ่แน่บ่นอนเนาะ
กาว่าพ่อกำกล้าไม่
นั่นแล้ว <laughs> พิจารณาเด่นใช่ไหม
หมอน้องน้ำซุปไปใส่บัดนี้
ก็ให้ปลากินแล้วเนาะ
บานนี้ซุ่มหนึ่งมุดตูบตูบอยู่ทั้งหนึ่ง
เออ แม่จ้อยพ่อใหญ่เวงป่วยบ่
จ้าไข่คือไข่เนี่ย
โอ้ เพราะว่าเราทั้งกินยาทั้งขับรถน่ะ
บ่แน่เราคือว่าเบี้ยเกลือกินยาเครื่องเลยอยู่
ฮ่า
บ่ได้ ไม่ออก ตามพ่อใหญ่เวงบ่ได้เด้นี่
แอน
ยาพ่อใหญ่เวงบ่ได้เด้นี่
เอาร่วมด้วยช่วยกัน คุณแม่ออกมามาเฮ็ดเมียนขั้วเมียนเฮียนเมียนซ่านเมียนวัดเมียนว่า เพื่อที่เตรียมงานเตรียมการใส่ฉลองอุโบสถ เอาของลงขั้วทั้งหลายทั้งปวงออกมาเบิด เอาปอมาถูมาขัดมาหยังออก ให้เบิดเลย งอแหกแต่กระโปะ <coughs> น้องนุชเป็นยังไงน้องนุช เป่าอันบ่
ต่อหัวแก๊สไว้ใส่ในแม่ค่ะ
ต่อต่อมันนั่น มันมันพึ่งเขาพึ่งล่างนะสิต่อไปนะบัดนี้ เพราะว่ามันพึ่งล่างพึ่งออกมาเก็บมาเมียนอันใดเฮ็ดมันล่องล็อกล่องหยังนะ
จ้าต่อไว้เลย
อันไหนมันบ่งามไอ้น้องนุชน้องนุชอันนี้ก็เอาไปกินเลยเนี่ยมันบ่งาม
ก็จะไปเผารถ
เอานั่นมันเอาไฟไปนำ
เอาไว้
ผู้ซอยแหลม
มันแข็งนี่
ผู้ซอยแหลมจะไปขาย นี่ละไอ้แม่มาแต่งเอารถนี่
เออน้องนุชเอาไปเผาเลย
อันมันมีผู้กวดไฟสามสี่คนยังค่อยสิไล่ออกมาได้
อันละอันละจะค่อยค่อยเอาไม้มัดถูเนี่ยพระอาจารย์ที่เฮ็ดห้านตัวนี้ไม่ได้นี่ คุณแม่สวีวัน เนี่ยสิเอาเอาที่นี่ออกเนี่ย
จะแล้วแต่
สิเอาไม้อัดมาใส่จะเครื่องขนของนะบอกไว้จะเครื่องขนของข้างนะ
น้ำบดอันนี้ได้หั่นบ่ผู้ไล่ซอยมันก็เลยบ่
เออ เออเอาไว้นี่ละเดี๋ยวก็จะเอามาถู มาถูดันออกมาเนี่ยสิเอาตัวนี้ออกสิเอาไม้อัดเป๊ะนี่ไม้อัดไปนี่ก็ไม่อัดไปบุญอันนี้มันยุ่งมุมตีมันล้างความสะอาดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
ก็เลยสิเปลี่ยนเปลี่ยนไม้ให้พ่อใหญ่ไม้เฮ็ดให้ เออ <coughs> อันนี้ก็ขนมาไว้กลางๆในละก้อนนี่ซุมนี่ ขนไว้กลางนะคุณแม่คุณนายทิศ เนี่ยเอามาไว้กลางเลยท่านี่ก็ได้ไว้นี่แหละ
มันบ่หมดแล้ว คนไปล่างมันบ่หมดแล้ว
ขนขนไปเลยน้องโนดขนไปเพื่อน
ยานั่นนั่น
ฮะ
บ่แม่นยานี่นั่งหลายอยู่เลยเมียก็ต้องแห้งต่าง
เอาแม่เศร้าเมียแหนมจิตตายก่อนเด้ เออ เออ
ล่างมุมนี่นี่
เออแมน
บอกผู้ชายมาเอาไปไว้มุมนั้นเพราะว่ามุมนั้นล่างแล้ว
เออ เออ
มันหนัก
แมน
ตีนี่หนัก
ก้อนเจ๊ก้อนออกมา ตีอันนี้ออกจากตู้นี่เนี่ยชิดชิดวัน
อึ๊บ
โอ้วันสิบเผาแม่ท่าน
บ่มันมันหลายปีแล้ว พระอาจารย์ไปเอามาจากบ้านหนองกุงจันพางวันนั้นเขาเจ้าสลองสลาแล้ว อันนั้น
ว่าก็ว่าไปว่าเขา
บ่เฮ็ดเอาไหม บ่มันมันบ่มีหม่องเมียน เฮ็ดเอาไหม อันไหนมันบ่ งามตา พ่อใหญ่จ้า มาขนปองสีในเด้อส่วนนั้นพ่อใหญ่ นี่นี่ปองสีมาคุมพุ่นไหม
เอองานมาก
คุมไว้ไปแก่ผู้วุ่นไปเสานั่นเด้อ เออบ่หนักดอก ค่อยๆเฮ็ดเอา เสานั่นล่ะ
เอากลางรับกลาง
ฮะ เพิ่นเพิ่น
เพิ่นไปเอามาไป
พ่อใหญ่สาครไปเอามาไปบอกคนไปคนนั้นเด้เพิ่นเอามาแล้วมั้งเนี่ย
เราหลายคนแซ่บเขาผู้เดียวแซ่บบอยู่เฮียน
หมอคนเอาผัว
ตอบมาแล้ว ใช่ของของยายเท่าเนี่ย ไม่ให้เอาผัวหรอกหันแน่ไปเล่นน้ำเล่าผัวแล้วแพง
อืม
แพงดอกผัว ผัวเราบ่แพง
ใช่ ใช่ลูก
ว่า ขึ้นมามันแข็งขึ้นมา กันว่า
เอาไปเอาไปเก็บมาให้
แย่แย่แย่
มาเก็บมือเพิ่นเนี่ยมัน
เอา กินรถ
ไอ้คำเขายายเท่าเนาะ พ่อจากแจ้งมาทายพวกฉันกินเขาอย่างดอกเจ้าค่ะ
เอาอันปลาทูเข้มแซ่บๆลงไป
ว่าฉันว่าอยู่ผู้ใดก็กินปลาทูเข้มอย่าตะกลางแล้ว
จงมากินหัวเนาะ
เฮาเกี่ยวซุมนี้บ่เลยบักโรเบิร์ตมันบ่เล่นได้เฮาแล้วเฮาบ่ต้องเลี้ยงมัน
มันไปอย่างน้ำมูที่มึง
มันไปอยู่นำไอ้จ๋าแล้ว
โอ้ยไปอยู่น้ำยาจ่ายหลีบ่
บ่บ่มาพี่เลย บ่ต้องเลี้ยงมันเลยเฮา
บักใดมันกัดคนเดียว
โรเบิร์ต บ่มันติดอาจารย์
บ่
อาจารย์ก็จะเป็นไทย
เอากระทายแล้วเนาะ
ไทยหอดปลาบ่กรอบ
เดี๋ยวก็มาเอาบ้านมันมาอยู่เด้ ตำตำแก้วพี่ยิบกินเนาะ แม่เฒ่าก็ลองตำแต่ละคน
บอกแล้วว่ายังไม่ได้
อีน้องนุชมัน ตกใจเลยเนาะ มันบ่แล้วมื้ออื่นก็มาใหม่เด้อ ยินบ่คุณแม่ทั้งหลาย มันบ่แล้วก็มามื้ออื่นมื้อเฮือมาอีก
ตายเสื้อบอกโรเบิร์ตไปอยู่น้ำจ้า
เป็นหยัง
กล้วยเอากล้วย
อืม
แสดงว่าต่อไปนี้ว่าหนึ่งเขาเนาะ
อืม
มาเก่าแล้วมาได้แล้ว
เออเอามันแล้ว คั่วให้มันเหลี่ยมม่องเลย
ปากเดียวนึง
นั่งคั่วให้มันเหลี่ยมม่อง คุณแม่คันมัน บ่ทันได้เจียไปพระอาจารย์เจียมื้อแลงก็ได้
สิเกียมันซุ่มกังเว้นน้ำแล้วเจ้าค่ะ
อ่า
เอามาเลี้ยงพระอาจารย์ก็ได้ปิ้งไก่บ่
อืมมาทุกมื้อ
ให้มันกินก้อนนี่แล้วนี่
เอาเอาเลย
จะหิว พระอาจารย์เกียมันโลดซุ่มปิ้งไก่
ส่งเลย เออ
เอาเอาอะไร
ตอนตำนี่ละมาเลี้ยงพระอาจารย์เกีย
เกียร์จักโตเดี๋ยวนี้
นั่นแหละ
สาม
สามตัวมันเลยมัน
สามตัว
เทอะไรเลยเลย มันอิ่มหลาย
มันกินซุมื้อ
บ้านเฮามันบ่อึดปลาเนี่ยแนวกินเกียมา
บ่กินมันกันบ่กินมันก็ย่างน้ำก้น
เออ อ้าวแม่เราแม่อ๋อกินข้าวแล้วบ่ กินแล้วบ่
อาจารย์ผู้ห้างจะอยากกี่พันเลย
เออเอาไปนะสิเผาไฟถิ่มเด้
เขาเจ้าหาบอกว่าไว้ให้ว่าจะเผาอย่างนี้
อืม